สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาว เป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนฟังการพยากรณ์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป ดวงประจำวันศุกร์ที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงานท่านค่อนข้างเหนื่อย หนักกับการทำงานมากนัก ทำให้ไม่มีเวลาพักผ่อน พักผ่อนบ้างนะคะ การเงินท่านอาจจะมีรายจ่ายขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือเสียเงินโดยไม่มีสาเหตุ ทำให้ท่านต้องเหนื่อยในการหาเงินมาจับจ่ายใช้สอย ความรัก คนที่มีคู่แล้วและมีโครงการที่จะแต่งงาน อาจมีเหตุให้ต้องเลื่อนการแต่งงานไป สุขภาพหมั่นดูแลสุขภาพของท่าน และระมัดระวังในการเดินเหินอาจจะมีการหกล้ม หรือเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆกับท่านได้ โชคลาภ ลาภที่ท่านจะได้นั้นเป็นทุกขลาภ ขอให้ท่านระมัดระวังบ้างนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ การงาน เพื่อนร่วมงานของท่านอาจไม่ให้ความร่วมมือในการทำงาน ทำให้งานของท่านล่าช้า ทำให้เจ้านายของท่านไม่พอใจ การเงินเพื่อนจะชักนำท่านให้เสียเงิน อาจเช่น ให้มีการลงทุนในการซื้อ ซึ่งหุ้นที่ซื้อนั้นกลับตกไม่ขึ้น ทำให้ท่านเกิดการขาดทุน ความรัก ท่านอาจมีการเลิกรากับคนรักของท่าน เนื่องจากเพื่อนทำให้แตกแยก หรือมีมือที่สามเข้ามาทำลายความรักของท่านได้ สุขภาพขอให้ระมัดระวังตัวเองให้ดี ระวังอาจเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ โชคลาภระยะนี้ท่านไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชคหรือลงทุน ขอให้หมั่นสวดมนต์และไหว้พระเพื่อเสริมดวงชะตาของท่าน ผู้ที่เกิดวันอังคาร การงาน เจ้านายผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่าน หรือมอบหมายงานใหม่ๆให้ท่าน ทำให้หน้าที่การงานของท่านมั่นคง การเงินท่านจะได้เงินมาแบบฟลุกๆ โดยญาติพี่น้องของท่านเป็นคนให้ ความรักคนที่เป็นโสดอยู่ จะมีผู้ใหญ่แนะนำคนให้รู้จักกับท่าน สุขภาพท่านจะมีการเสียเงินจากการดูแลร่างกายของท่านให้แข็งแรง เช่น เสียเงินค่าฟิตเนสในการออกกำลังกาย โชคลาภท่านจะได้เงินจากคนใกล้ชิด ผู้ที่เกิดวันพุธ การงานเจ้านายจะนำโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้ท่าน ทำให้ท่านต้องทำงานเพิ่มมากขึ้น การเงินท่านอาจมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นจากญาติผู้ใหญ่ผู้ชาย หรือญาติพี่น้องผู้ชายของท่าน ความรัก ความรักของท่านไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เนื่องจากผู้ใหญ่ไม่ให้การสนับสนุนในความรักของท่าน สุขภาพขอให้ระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับทางด้านสายตา ปวดศีรษะลาภท่านไม่มีโชคลาภไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคหรือลงทุน ขอให้เสริมดวงชะตาโดยการสวดมนต์และไหว้พระค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสการงาน ขอให้ท่านทำงานด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะที่มีเจ้านายผู้หญิงคอยจับตาดูงานของท่านอยู่ การเงินท่านจะมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นจากการดูแลสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ของท่าน ความรัก ความรักของท่านไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เนื่องจากการอยู่ห่างไกลกัน ความรักแพ้ระยะทางค่ะ สุขภาพขอให้ระมัดระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่เพศหญิงของท่าน โชคลาภท่านไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคหรือลงทุนใดๆก็ตาม ขอให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเสริมดวงชะตานะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์การงาน ผู้ที่ทำการงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ งานของท่านช่วงนี้ค่อนข้างราบรื่นและมีคนคอยสนับสนุน การเงินช่วงนี้ท่านจะมีการเสียเงินจากการซื้อเฟอร์นิเจอร์ หรือของตกแต่งบ้านค่ะ ความรักท่านที่เป็นคนโสดอยู่จะมีโอกาสพบรักในที่ทำงานได้ค่ะ สุขภาพขอให้ท่านระมัดระวังสุขภาพของท่านในการขึ้นลงบันไดหรือเดินในที่เฉอะแฉะอาจมีการลื่นหกล้มได้ โชคลาภท่านจะได้รับโชคลาภจากคนรักของท่าน ท่านที่คิดจะเสี่ยงโชคอาจนำวันเดือนปีเกิดของคนรักของท่านมาเสี่ยงโชคได้ค่ะ ที่เกิดวันเสาร์การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานของท่าน มีการเลื่อนตำแหน่งของท่านให้สูงขึ้น การเงินท่านจะได้รับเงินมาแบบไม่คาดคิด หรือได้กำไรจากเงินที่ลงทุน ความรักท่านที่เป็นโสดอยู่ ท่านอาจจะพบคนรู้ใจแบบรักแรกพบก็ได้นะคะ สุขภาพระยะนี้สุขภาพของท่านค่อนข้างแข็งแรง หมั่นดูแลสุขภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โชคลาภท่านมีโชคลาภท่านสามารถที่จะลงทุนหรือเสี่ยงโชคได้ค่ะ